ดีค่ะ วันนี้พลอยกับอุ้มมา Review ห้อง Premium Deluxe Suite ที่โรงแรม Centara Grand at Central Ladprao
มีแผนสำหรับทางหนีไฟ
แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เสียบการ์ด อ๋อ นี่ Do not disturb กระจก ก็คือห้องนี้นะคะ ก็จะมีเหมือนแบบ welcome set ไว้ให้ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นแบบผลไม้ไทย เป็นแบบ ตอนนี้ก็มีการ์ดเขียนว่า exotic Thai fruit ขนมเค้กอะไรเงี้ย แล้วก็มีน้ำที่มีกลีบกุหลาบอยู่ในนั้น แล้วก็เก้าอี้
อืม
คงคือเหมือนห้องนี้เป็นเหมือนห้องรับแขกอะ ก็มีโต๊ะทำงาน ก็มีโต๊ะทำงานให้ด้วย มีทีวี และอีกมุมหนึ่งด้านนี้ ด้านนี้ก็เป็นเหมือน <laughs> โซนแบบต้มน้ำชาทำกาแฟมาม่านี่ของเรานะคะไม่เกี่ยวของโรงแรม กระดาษทิชชู่นะคะ นี่ก็จะเป็นตู้เก็บพวก
ตู้เย็น
ของกินต่างๆ ต้มชากาแฟน้ำตาล มีแก้วกาแฟให้
เอ
แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นเหล้า เอส ซี กับ
ถ้ากินก็จ่ายเงินเองเลย
Black แล้วก็มันแหง่ <laughs> เขาคงไม่ให้เรา
<laughs>
เฮ้ย เพิ่งเห็นว่าข้างในมีแบบ Smirnoff กับอันนี้ด้วย
เออ สมเนาะเจอ
นี่เป็นขนมขบเคี้ยวไว้กินกับเหล้า
มากินกับของที่อยู่ข้างบนนั้น
อ่า คิดว่าใช่ อันนี้เป็นแก้วน้ำ แก้วน้ำ แก้วไวน์ แก้วน้ำอะไรแบบ
เออ
แล้วข้างล่างสุดก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นก็จะมีเหมือนน้ำมากมายให้เราเลือกกิน
เอ
แค่นี้ ก็คืออันนี้ก็เป็นโซนห้องรับแขกเนาะ ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่น เปิดมา ด้านนี้ด้านนี้
ป้าบ แทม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 
โซนนี้จะเป็นห้องนอน
เฮ้
นั่งเล่นเตียง แล้วก็ทีวี มี มีวิวให้ดูแต่ว่าเราคงไม่เห็นอะไร
ตอนกลางคืน
มันเป็นวิวกลางคืนนะก็เป็นแบบถนนวิภาวดีนะมันเป็นห้าง ด้านนี้ก็จะเป็นทีวีอีกเครื่องหนึ่ง เครื่องหนึ่ง นี่เป็นสมบัติของเราซึ่ง
ข้างใต้ทีวีก็จะเป็น
หมอนผ้าห่มอะไรว่าไป
เป็นหมอนผ้าห่มมือไว้สำหรับนั่งเล่น
ไว้นั่งเอกเขนก เมนูอาหารของ Club Package
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นถุงใส่ผ้าไว้แบบซักอบรีดอะไรว่าไป แล้วก็แบบเขียนราคาว่าแบบซักผ้าแต่ละชิ้นเท่าไหร่ เปิดเลยเนี่ย
มุมต่อไป
มุมต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำ
เย
ห้องน้ำเราคือสามารถแบบรูดม่านปิดได้
้ หรือถ้าอยากจะเห็นกันก็
แต่มันแบบกว้างมาก คือเหมือนมีอ่างอาบน้ำแล้วก็มีโซน shower ตรงนั้นใช่ไหม
shower shower นี่คือนอกจากจะมีเป็นฝักบัวอันนั้นแล้วนะยังมีอันนี้ด้วย เดี๋ยวจะให้ดู เดิน shower อันนี้แบบ
เอา shower เลย shower มา
แนะนำมาก คือนอกจากจะมีอันนี้อันนี้แล้วใช่ไหมมีนี่ด้วย
อ๋อ มีข้างบนด้วยเพิ่งเห็น
ป้า
เฮ้ยเลิศอ่ะ
เนี่ยคือแบบว่าไหลลงสู่หัวเลย
เฮ้ยเพิ่งเห็น
เออ คือเราเห็นแล้วก็ตื่นเต้นอยากจะโชว์น้องสาว
แล้วก็มุมนี้ของเล่นมีสบู่ body lotion mouthwash อันนี้มันจริงๆมันจะมีแค่สองผืน ตรงนี้นะคะ ที่แบบทำให้รู้ว่าเรา
ผ้าเช็ดมือ
เราใช้ไปแล้ว และข้างล่างจะเป็นของเล่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็น
เอามันดู
shower set soap เครื่องเย็บปักถักร้อยหวีกับแปรง อ๋อหวีแปรง
มีแปรง
ไม่ใช่หวีและแปรง แล้วก็แปรงสีฟัน หมวกน้ำ พวกแบบ cotton bud สำลีอะไรอย่างนี้
อืม แล้วในถุงนั้น
ก็มี ถุงนี้มีไดร์เป่าผม
ฮะ
ก็ไม่มีอะไรแล้ว โถส้วมเพื่อ เฮ้ยแต่ห้องน้ำคือเหมือนแบบมันมีโซนแห้งใช่ป่ะ แล้วมันก็มีแบบโซนเปียก
ส่วนเปียก อุ้ย
แค่นั้น เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเจอกับ Travel Makeup Bag ของเราสองคนกันนะคะ คลิปหน้าเจอกัน
เฮ้
You always be mine.